เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเที่ยวตลาด อยู่ใกล้ๆในเมืองนี่แหละ เดี๋ยวเราพาไปดูว่า มันมีอะไร นะมันมีอาหารแบบบ้านๆกิน ราคาย่อมเยา ราคาไม่แพงนะ เดี๋ยวจะลองไปดูแต่วันนี้ ฝนฟ้าไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ ฝนตก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ห่างจากตัวเมืองประมาณ3 กิโล ประมาณ3 กิโลเดี๋ยวไปเดี๋ยวดูรถก่อน มีไหมอ่ะ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไป นะคะ ไปดูของกินแบบบ้านๆนะคะ ไปกันเลยจ้า โอ้ยเพิ่งบินมาจ้าเล็กน้อยอย่านะพอสีไป ก็ฝั่งนี้ฝนตกหนักกว่านะ ไฟแดงแล้วไปเขียวแล้ว นี่ถึงแล้วถึงแล้ว นี่ตรงนี้ แล้ว นี่แล้วเราก็จะเข้าทางนี้นี่ตลาด นี้เลยนี่ตลาดนี้ ตลาดนี้ แต่เราก็จะเลี้ยวนี่ตลาดนี้ ถึงแล้ว ข้างหน้าก็จะเป็นตลาดแบบ ชาวบ้าน เขาเอาของแบบ บ้านๆมาขายเดี๋ยวเราจะไปดูข้างใน นะคะ ว่าได้อะไรบ้าง
ครับมันเป็นในบรรยากาศต้องเป็นฝนเล่นจักหน่อยนะครับขายแพงกับขายบ่ได้ก็เลยขายหน่วยละ5หน่วยละ10หน่วยละ20ที่สามราคานะครับ หน่วยละ5กับหน่วยละ10กับหน่วยละ20หน่วยใหญ่ซ้ำกันเด้อหน่วยใหญ่ซ้ำกัน ฝนเล่นแซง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 จังสี่นะครับ หน่วยใหญ่ซ้ำกันมีหน่วยละ5หน่วยละ10หน่วยละ20แตงซุกแตงไทยเด้อพี่น้อง
เขาเอาหอดหนังมันออก เราจะเดินไปดูข้างในก่อนเนาะ ว่ามีอะไร เดินสำรวจก่อนหนึ่งรอบ ปลาทู ปลา เราอยากกินส้มผักเสี้ยน เอาส้มผักเสี้ยนมา เอาไปกิน 10 บาท Signature ร้านนี้
หอยค่ะมาคือเหลือถูอันเดียว ชุดละ30 บาท
นี่ เอาไปยำ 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 ไปยำนะ นี่เผาสดๆ
เอาอยู่ดีเนาะ
นั่นนี่ยายเผา หอย
อ๋อค่ะ เอาพริกไหม น่าจะไปตำเลย
ปลา ออก
แบบไหนคะ20 บาทค่ะแม่ค่ะ
อันนี้
ค่ะ อันละ 20 บาทไม่ขายค่ะแค่นี้แหละ
แกง
ขอบคุณนะคะ
มาแข้ง
แค่10 บาท
นี่
มีผลที่จะตำอยู่แล้วไม่ใช่เหรอมะเขืออยู่แล้วอะ ดูอะไรอีก
อันนี้ลาบยังค่ะ ลาบยังค่ะ เอาไหม
อืม
เอาลาบปลาดุกก็ได้
อืม
เอาแนวเดียว
กระเทยกับบางมือไปคือกันเห็นน้องขาดก็บ่อยากไปคือกันกระเทยนะ
ไม่หายังไม่เจอร้านข้าวเลย
ไปบ่อยากไปคือกัน
โอ้ดอกไม้เนี่ยดูดิ ดอกนี้สวยมากเลย
อืม
ตอนนั้นที่ฉันมากับพี่ตุ๋นจะมาถามดูว่าดอกอะไร เนี่ยดอกอะไร
อืม
โอ้ โอ้สวยจังเลย ดูของที่เราได้ ของถูกมากเลยอ่ะ มีแต่บ้านๆนะ ดูดิอันนี้ก็เท่าไหร่อ่ะ30 30อันนี้20เราซื้ออยู่คลองถมเท่าไหร่อันนี้50เนาะ ดูแตงโม20 บาท ข้าวห่อละ10 บาท อันนี้20 บาทอันนี้ชุดละ30 บาทนี่ มะเขือยาวเขา อันนี้10 บาท ดูสิ <laughs> ถูกมากเลยตลาดบ้านหลุบอยู่ใกล้ๆในเมือง นะวันหลังมาได้ เดี๋ยววันนี้ เรามาเซอร์เวย์ก่อนเดี๋ยววันหลังเราค่อยมาใหม่เนาะถ้าเราเกิดว่าเราอยากจะกินแกงอะไรเนาะก็มาซื้ออันเนี้ยไปทำเลย ไปกลับบ้านค่ะ มืดมาแล้วครับ มืดมาแล้ว มืดมาแล้วครับ